ผมกลัวไม่เห็นเราไงเรา
โอ้ยเฮียบ่เหรอ ไว้บักต้องมันดำแล้วเนี่ย
ตับเนี่ย
เจ้าว่ามันดำแม่ข่อยซับบ่แล้วแม่
สวดยังสิเบิดเนี่ย
ข่อยบอกเอาน้ำตาลมาใส่ เจ้าอีกินได้อย่าบ่ใส่น้ำตาลนะ
แซ่บหลาย
โอ้ยหมดก็ไรพอหมดจักมาแต่ใส่หมดก็ได้
เฮ็ดโอเนี่ยจะได้ซื้อผงชูรสให้เจ้าใหม่เด้เนี่ย
เออ สิซื้อได้หมด ซื้อมาวัดเบิดเดี๋ยวหัวหน้าซื้อไหม ปวดบ่
เอา โอ้เฮียเบิดไหมเอาเมียนก่อน
โอ้ ยเป็นหยังคือบ่อนฟานลงเลยครับไอ้กูทำหมดนี่
ห่วยเออเห็นบ่น่ะยอดทีเดียวมันก็แตกแล้ว
เป็นหยังคือบ่ฝานลงวะ
เอ้าไม่ค่าก็เฮ็ดจังซี่ตัวเนาะเฮ็ดมันคือไม่ค่าก็อีแซ่บเลยเว้ย
ฝานลงมันก็สิง่ายกว่านี้
เจ้าไปเฮ็ดกัดสูตรเขา
อ่าแต่แนวมาถ่าย ใบเพชร โอ้ย เอาสู้จังหนักลง เอาบ่บ่บ่
ว้าวว้าว พอ บักปอบ บักปอบมึงพอพอพอโอ้ยใส่คักใส่แน่โอ้
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ย โอ้ย
นิดเดียวเอง
ตายตายกูตายตายตาย
นิดเดียวเองนิดเดียว
ตาย
นิดเดียวนิดเดียวเองนิดเดียวเอง
โอ้ย พอแล้วไตมันสิพัง
นิดเดียวเองนิดเดียวเองนิดเดียวเอง
โอ้ยตายตาย
อื ม
โอ้ยตายตายตาย
อื
แม
ม่
มึงนัวคักนัวแน่ละบัดที่นี่ตำบักกะท่อน แซ่บบ่
ยังบ่คักตรงน่ะ
ว้าว
หมดพอดี
ว้าว ว้าวผงชูรส แม่มึงนี่ผงชูรสไอ้ตายกู
ยังบ่คักยังบ่คัก
แม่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  โอ้ตายกูตายกูโอ้ เอาซีไหมบ่
อืม
โอ้ พอไตไตไต
พอพออย่าเรื่องนั้น ล้ำเลยเนี่ย
โอ้
สุดยอด
เอาซีไหม
สุดยอดละ
เลขทะเบียนรถหลวงปู่เสียงอั้นรถ
เรียกหยัง
โอ้ยอันเลย
เก้าแปดศูนย์
เอา แซ่บบ่
อืม เฮ้ย
โอ้ยตายกู อีพ่ออีแม่กูเอ้ย